สวัสดีครับ ชีวิตจริงมีใครเคยเห็นใจเราไหม เราทำผิดพลาดไปบ้างมีใครเคยเห็นใจเราบ้างไหม ทำดีสุด มีใครเข้าใจ ทำดีที่สุดแล้วชีวิตยังพังทลาย ที่เราคล้ายๆดูหนังชีวประวัติยังไงไม่รู้นะ ยังย้อนย้อนย้อนไป นักดนตรีก็ไม่ได้มีอะไร ก็เล่นในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ได้มีงานประจำอะไรก็พยายามเล่นพยายามแต่งเพลงพยายาม ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้ววันหนึ่ง คนคนนั้นก็ หลังจากโซดาแล้วคนคนนั้นก็มีอาการกบฏและไม่พอใจขึ้นมาว่ากูจะแยกไปทำเพลงอีกชุดหนึ่งและคนคนนั้นก็คือโอโอฬารโปรเจกต์ครับ สุดท้ายไม่มีสิ่งใด เปลี่ยนแปลงใจของคนอย่างนั้น
To be a bad man To be a sad man ย้อนเวลาไป สี่สิบเจ็ด ปี ปีนั้นคือปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า วงนาอ้อนเล่นเพลงของ Black Sabbath ส่วนโป่งปฐมพงศ์สมบัติพิบูลสายพิทักษ์พวกเขายังเป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายอยู่ครับ ไม่ได้ผมสลวยเหมือนเมื่อกี้นี้นะ ตัดผมเกรียนเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมจำได้ ไม่เคยลืมเลือนเลย มันประทับอยู่ในสมองผมมา สี่สิบเจ็ด ปี เป็นภาพจำ ภาพที่โป่งปฐมพงศ์สมบัติพิบูลมายืนอยู่หน้าเวทีที่ ที่ศิลปากรเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วเขาก็ ปลดกระดุมกางเกง แล้วก็ลูดซิปลงไป แล้วก็หันหลังให้คนดู แล้วก็เปิดก้นที่ขาวจั๊วะให้คนดู พอสปอตไลท์ส่องมานี่ก้นของโป่งมันส่องสว่างไปทั่วเวทีคอนเสิร์ต คุณต้องนึกภาพอย่างหนึ่งว่าการเป็นนักดนตรี เมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ มันไม่เหมือนวันนี้ ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรที่จะให้ศึกษา เขาศึกษาได้จากแผ่นเสียง ฟังแผ่นเสียงจะเรียนกับครูบาอาจารย์ก็ราคาสูงเกินไป เครื่องดนตรีก็ราคาแพงอีกต่างหาก แต่ประเด็นที่เป็นหัวใจสำคัญคือ พ่อแม่ของเราในยุคนั้น ซึ่งเขารักลูก รักพวกเรา แต่เขาจะรู้สึกว่าถ้าลูกๆไปเล่นดนตรีเนี่ย มันจะเสียเวลา กลัวลูกๆเสียอนาคต ก็เลยไม่อยากให้ลูกไปเล่นดนตรี แต่ลูกมันรักดนตรีอยู่แล้วเนี่ย โป่งก็รัก ทักก็รัก สายก็รัก ทุกคนรักดนตรีหมด สิ่งที่พวกเขาต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับ ต้องโกหก การที่เราต้องโกหกคนที่เขารักเราอย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ย โกหกพ่อโกหกแม่ว่า พ่อแม่ผมจะไปทำรายงาน ผมจะไปดูหนังสือสอบบ้านเพื่อน แต่แท้จริงแล้วไปซ้อมดนตรี เขามีทั้งความ คนอาจจะคิดว่าดนตรี rock and roll นักดนตรีร็อกเดี๋ยวนี้จะเต็มไปด้วยเซ็กส์ร็อก drug and rock and roll เต็มไปด้วยความสนุกสนานปาร์ตี้เฮฮาคึกคะนองเหมือนอย่างที่โป่งเปิดตูดเนี่ย แต่แท้จริงมันมีบางส่วนที่เต็มไปด้วยความกดดัน เต็มไปด้วยความทุกข์ โดยเฉพาะการโกหก
นี่ตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกเพลงวงแรกที่เล่นเป็นสมัยเป็นนักเรียนชื่อวงนาออน แล้ววงดนตรีที่เล่นอยู่วันนี้ก็คือวงอินเฟอร์โนในสมัยนั้นนะครับเราก็เป็นนักเรียนนักศึกษาเล่นไปนะอ่ะ
แม้ตะวันสิ้นแสงทอง
ถึงความหลังเก่า ยอมให้เธอเป็นนายคอยบัญชา เมื่อกี้ก็มีแองจี้ขึ้นมา และระหว่างนี้พวกเราก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นในสายของดนตรี แล้ววันนั้นเราก็เชิญเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นมือกลอง มาจากฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วเลสเตอร์ ลุกขึ้นมาแล้วเลสเตอร์
คนนี้คนนี้ตอนหนุ่มๆหล่อค่ะ
โอ้โหเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
หล่อแบบอวบอันนะคะหน้า
โอ้โหนึกว่าชม
แล้วก็คุณโอ้นี่ก็ ก็หล่อค่ะ ปัจจุบันก็ยังหล่ออยู่นะคะ คุณคุณพิทักษ์นี่ก็ หล่อค่ะ เมื่อก่อนเขาหล่อแบบไหน ตอนนี้เขาหล่อยิ่งกว่านะคะ อาร์ตนี่ หล่อดั้งเดิมเขาเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ และก็คุณโมนี่ค่ะ คุณโมนี่ก็ อาจจะอวบขึ้นนิดหน่อย แต่ ความหล่อก็ยังเท่าเดิม
Oh, my darling, why do I love you so? Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but Sometimes it hurts instead.
เป็นไงครับพอพอใช้ได้ไหมครับพี่น้องครับ <laughs> ก็ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพวกอะไรนะแรปใช่ไหมลูกเนี่ยงานแรปใช่ไหม
แรปไม่ไม่ก็ก็ทั้งร้องทั้งแรป
แรปใช่ไหม โอ้โห
Congratulate ปาแล้วกัน
โอเค
ก็ดีใจกับคุณพ่อด้วยนะคะคอนเสิร์ต สี่สิบเจ็ด ปี
ครับผม
เย้
โอเค
<laughs> รักพ่อค่ะ รักพ่อ
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ
เออ
อ่ะ เชิญ